งานคำชะโนดโลกครั้งที่ 1 ณ วังนาคินคำชะโนด อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี ในวันที่ 8 ถึง 12 ตุลาคม 2568 โดยในวันที่ 8 ทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะ และมีการถวายพานบายศรี ฝากดวง บวงสรวงในด้านโชคลาภ เงินทอง ในวันที่ 9 ตุลาคม บวงสรวงด้านการงาน ยศตำแหน่ง ในวันที่ 10 ตุลาคม บวงสรวงด้านสุขภาพ ต่อดวง ต่ออายุ ในวันที่ 11 ตุลาคม บวงสรวงด้านความรัก เมตตามหานิยม อุปถัมภ์ค้ำชู และในวันที่ 12 ตุลาคม บวงสรวงด้านพลิกดวง พลิกชีวิต ปาฏิหาริย์ ร่วมรำถวายจากดารา นักแสดง นักร้องมากมาย พร้อมทั้งจิตอาสา ลูกหลาน และผู้ศรัทธาเจ้าปู่ศรีสุโธนาคราช และเจ้าย่าศรีปทุมมาเทวีมากกว่าพันคน รับชมการประกวดตำนานชายงาม ตำนานสองสาวยืมฟืน ตำนานผีจ้างหนัง และการแสดงแสงสีเสียงของทุกวัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เลขานุการคณะกรรมการบริหารคำชะโนด โทร 086 226 0613
ผู้เป็นเขา